สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้มุกก็มีรถอีโคคาร์นะคะ ราคาประหยัดผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋า ประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถเป็นรถปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยมากค่ะ ต้องคันนี้เลยค่ะ SUZUKI CELERIO หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็รถคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีขาวมุกเลย เวลาที่โดนแดดก็จะเป็นประกายเลยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ตกแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวมุกพาไปดูห้องเครื่องก่อน ก็ห้องเครื่องของเขานะคะ ก็คือใหม่มากจริงๆ ก็สติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะคะ และที่สำคัญก็คือน็อตไม่ขยับเลย ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ หกสิบแปด แรงม้า ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวมุกพาไปชมรอบคันนะคะ โอเค ไฟหน้าของเขานะคะก็จะเป็นแบบฮาโลเจนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ รุ่น Celerio จี แอล ปกติแล้วกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ แต่ว่าอันนี้ตกแต่งมาแบบพิเศษเลย จะเป็นแบบโครเมียม มุกพามาดูยางนะคะ ก็จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบ ดอกยางไม่สึกเลย เป็นรถใหม่มากๆ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงแก้มข้างค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ รุ่น Celerio จี แอล กระจกมองข้าง แล้วก็ที่เปิดปิดประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้าน ตัดกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราดูภายในรถกัน โอเค ภายในนะคะ เขาจะใหม่มากๆ คือนั่งได้สบายสุดๆเลย คันนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับ เอ่อ นักศึกษาจบใหม่ก็ได้ ที่เงินเดือนเพิ่งเริ่มแค่ หมื่นห้าพัน ก็ออกรถได้ ไม่ต้องมีคนค้ำเลย หรือว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าข้าราชการต่างๆ ที่ต้องการรถคันเล็ก จอดง่าย ดีไซน์น่ารัก จอดที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่าในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จอดง่าย อ่ะ ด้านหลังนะคะ ห้องสัมภาระใส่ได้เยอะมากๆ และที่สำคัญเลย นี่ค่ะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ เป็นห้องบันทึกเหตุการณ์ อันนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหลัง เราก็จะเห็นทั้งข้างหลัง แล้วก็มีกล้องข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้องข้างหน้ากัน นี่นะคะ สติกเกอร์สีฟ้ารอบคันเลย โอเค ในห้องคนขับนะคะ นี่ค่ะ จะมีสติกเกอร์กันรอยนะคะ เวลาเราเปิดปิดประตูหรือว่าเราเดินขึ้นเดินลง เดี๋ยวเราพาไปดูเลขไมล์กัน คันนี้นะคะก็จะไมล์น้อยมาก แค่ เก้าพันสามร้อยสิบสี่ กิโลเท่านั้น แล้วก็พวงมาลัยของเขา นี่ค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย นี่ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่ามีกล้องบันทึกเหตุการณ์ นี่คือด้านหน้าเราก็จะเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเราเลย ใช่ เอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เวลาแบบว่ามีเราไปชนใครหรือว่าใครมาชนเราก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ คันนี้ก็ยังแอร์เย็นอยู่นะคะ ภายในเขาใหม่มากจริงๆ ข้างบนไม่มีรอยอะไรเลย ค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้า แต่ว่ากระจกมองข้างเนี่ยก็ยังใช้มือหมุนอยู่ โอเค ที่บอกนะคะ คันนี้นะคะ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีขาวมุกตกแต่งสติกเกอร์สีฟ้ารอบคันเลยนะคะ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียงงวดละ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แปดสิบสี่ งวด แต่ว่าวันนี้นะคะมีโปรพิเศษช่วยผ่อน สิบสอง งวดแรกเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำนะคะ แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็หากใครสนใจก็ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้เลย แล้วก็นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้มุกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ